นี่ค่ะ ดอกกุหลาบสวยมากเลย กลิ่นหอมด้วยนะคะ อยู่ข้างในนี้จะมีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆของดอกกุหลาบ ฝั่งนี้จะเป็นโทนสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นดอกกุหลาบ กลิ่นหอมอ่อนๆเลยค่ะ ว่า ตอนนี้บรรยากาศคือ
ดอกเล็กไหม
บ่ายโมงครึ่งนะเนี่ย บ่ายโมงครึ่ง อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะ
เริ่มหิวแล้ว
ไปเดิน
สวยงามมากเลย
ทัสคานีของเราเลยนะ โอเค
อ่ะไปค่ะ ตามพ่อไปแล้วหันหน้ามาค่ะ
ลงบันได มีแค่บันไดเหรอลืมเอาหน่อยเนาะ
ไปกันต่อค่ะ
ไปลงเนินนี้ก่อน
ลงเนินนี้ก่อนนะคะ ข้างล่างนี้เราจะไปดูกัน พืชกินแมลง อ้าว พี่มนต์ไปดูพืชกินแมลง
มุน
ต้นไม้กินแมลงได้ ไปเข้าไปนั่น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 
มันกินคนไหมอ่ะ
มันกินคนไหมอ่ะ คนเป็นแมลงไหมอ่ะ
ลองมือไปแย่นะ
ระวังนะจี มันจะงับมือจีเปล่า โอ้โห หนวดฤาษีเขาสวยมากค่ะ นี่ค่ะ พอเราลงมาข้างล่างนะคะ เราจะรู้ว่าข้างบนที่เราจอดรถมันอยู่สูงมากค่ะ อากาศหนาวนะคะ เนี่ย อากาศหนาว นี่ค่ะ ข้างในนี้จะเป็นโซนพืชกินแมลงค่ะ มีตัวอะไรอ่ะ อุ้ย
เสียงแมวแล้ว
มันหาตัวเองไหม
อยู่แถวนี้แหละ
ไม่เห็น
หยาดน้ำค้าง
อ้าว หยาดน้ำค้าง ใบหอก นี่คือบรรยากาศของพืชกินแมลงนะคะ
คุยไวยา
ข้างในนะคะ
อันนี้คือกินแมลง
นี่ค่ะ จะมีพืชนานาพันธุ์
โอ้โหต้นใหญ่ มันกินคนได้เลย
<coughs>
นี่
ไหนอะกาบหอยแครง
ฮะ
เออนี่ไงเพิ่งเคยเห็นเนี่ยต้นกาบหอยแครงเนี่ย
อันนี้นี่นี่นี่
มันกินแมลงเนี่ย
ถ้ามีแมลงเข้าไปตรงนี้ นี่คือของจริง
อ่าใช่
อย่าจับนะครับดูเฉย
นี่ถ้ามีตัวอะไรเข้าไปมันก็จะหุบเข้าไปใช่ไหมคะ
เอออยากลองเอาอะไรมาใส่อ่ะ
โอ้ยไม่สิ นี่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 เล็กๆก็มีนี่
แล้วมันก็จะขบนิ้วแม่
กบจริงหรือกบปลอม
นี่นี่นี่มันหุบหอยนี่ เห็นไหมนี่
ไหน
หุบหอยนี่
เดี๋ยวมือไปแย่นะ
เออจริง
มัน
เออ
ด้วย
ไม่หนามโอ้ย
ขบหอย
กาบหอยแครงนะคะ มันหุบหอยเข้าไปแล้วค่ะ นี่นี่ถ้าของปลอมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อันนี้ของจริง
เออ อันข้างล่างนี่คือของจริงค่ะ
อันนี้น่ะ
อันนี้ของปลอม อันนี้คือของจริง
เออนี่อันนี้เคยเห็นไหม
นี่
อย่าไปขึ้นนะมีกบ
นี่ค่ะ นี่คือของจริงนะคะ ถ้ามีตัวอะไรเข้าไปตรงใจกลางตรงนี้นะคะ
โอ้อันนี้ดอกใหญ่มากมันใส่
เขาก็จะ หุบเข้าไปค่ะ
คนเข้าไป
อันนี้คือซาราซิเนียนะคะ นี่ก็ เป็นพืชกินแมลงอีกหนึ่งชนิดนะคะ นี่คือของจริงนะคะ จะอยู่ข้างในลึกนิดนึง นี่ค่ะ ของจริง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดเหมือนกันค่ะ โอ้โห นี่ เยอะแยะเลย นี่ อันนี้ หม้อข้าวหม้อแกงลิง นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่ต้นจริงนะคะ ของจริง ต้นสดของจริงค่ะ นี่ค่ะ แอบส่องดูข้างในค่ะ
ของจริงนี่
สวยมากนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศต้นไม้กินพืช
ทางให้เลือกจะไปทางไหน
อะไรคะลูก
กระถาง
อะไรคะลูก อะไรคะพ่อ
ของจริงไหมนี่
มันคือต้นอะไรของจริงสิ อันนี้มันคืออะไรคะ มันมีชื่อต้นไหม
เฮ้ย
มีชื่อต้นไหม อุ้ยมันมีน้ำอยู่ข้างในด้วยนะ
นั่นน่ะไปดูลูกโดนอะไรกินอ่ะ นั่น
สวยมากเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นไม้แบบ เอ้า โดนกินไปแล้วค่ะ สองคนนั้น เอาโผล่ขึ้นมาใหม่ซิไหน หายไปแล้ว โดนกินกลืนหายไปแล้ว โห อันนี้ใหญ่มากอะ สวยนะคะ ของจริง สวยมากเลย นี่ค่ะ บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้ จะเป็นแบบชื้นนะคะ จะเป็นแบบชื้น เปียกๆ ชื้นๆ
นี่ที่
อะไร
ไม่อยากเห็น
กลัวอะไร อุ้ย พี่หลอก ตกใจ
อะไรกิน
หนูผึ้งกินได้หมด
อย่าไปจับนะมันฮุบเลยนะ
เหยื่อของพืชกินแมลงไม่ได้มีแค่แมลงแต่ยังมีสัตว์
นั่งสิ ขึ้นไปนั่ง
นะ
ได้ค่ะ
แมงมุมจิ้งจกสัตว์น้ำ สัตว์ไม่มีกระหนูก็มี
โอ้โห นี่ของจริงแบบ อย่างใกล้ๆ
ขึ้นไปไม่ได้อะแม่ขึ้นให้กินเลย
ของจริงดูใกล้ๆ
อาหารเสริม
เห็นปะ
พืชนักล่า
สวยงามมากเลย
มองแล้วน่ากลัว เดี๋ยว
อยู่ในนี้
สวยจริงนะ ทำไมเขาเลี้ยงให้แบบแต่พูดถึงอากาศมันเย็นมากเนาะ
ลม
มันก็
ดูดู
อยู่ได้แหละ
ดูดู
เขาเลี้ยงมันได้อุดมสมบูรณ์มาก นี่เขาเรียกต้นอะไรนะ
โอ้โก
ไม่รู้มีชื่ออยู่นี่ไง
ดูเฟิร์นนะคะ เกิดแบบ สวย อากาศนี่เย็นสบายแบบ อยู่ได้แบบ ชิลๆเลยนะคะ สดชื่นสบายตาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่พืชกินแมลงนะคะโรงนี้ ต่อไปเราไปดูโรงไหนเอ่ย เข้าข้างหลังนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข้างหลัง เรามาดูกันว่าโรงนี้จะเป็นอะไร โอ้โห อลังการมาก อันนี้จะเป็นตระกูลบอนไหมคะ นี่ค่ะ เป็นบอนเป็นว่าน นี่คือโรงที่สอง
อะไรเนาะ
สวยนะคะ ปลูกอะไรก็น่าจะสวยเพราะอากาศมันเย็น
ยายเคยปลูกนะต้นอะไรเนาะเดี๋ยว
หวานเลยคะไม่ใช่นะ
ถ้ากินได้เสียงอะไร
มีกบ
เสียงกบ
เลี้ยงกบไปด้วย
อันนี้จะเป็นไม้เลื้อยด้วยนะคะ อันนี้คือโรงที่สองนะคะ
เจ็บไหมจับ ออกไป
ถ้าเราเจอตัวก็แปลว่าจริง
ใกล้ๆมันเลยเนี่ย
อันนี้ต้นอะไรคะพ่อ
มันกัดเลย
โอ้โห อันนี้สวยมากเลยค่ะ
เปิดยากเลยเว้ย
โอ้ต้นอ๋อต้นอยู่บ้านเราไม่บอกหน้าบ้านเหรอ
โยนไม่อยู่บ้านแล้วเนี่ย
อันนี้สนใบพาย
เรามาดูข้างหน้าว่าตรงนี้คือโรงอะไรนะคะ
ไม้ใบไม้ใบ
ไม้ใบ อ๋อ
โลก
โรงเมื่อกี้ที่เราออกมาคือโรงไม้ใบนะคะ ที่มีเฟิร์น มีว่าน ไม่ใช่มีเฟิร์น นี่ค่ะ ไปค่ะ ทีนี้โรงที่สามค่ะ ลงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ โรงที่สามค่ะ พฤกษศาสตร์พื้นบ้าน <laughs> ตกภาษาไทยแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่เข้ามาจะมีฟักข้าวนะคะ แขวนเต็มเลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้างใน ใช่ไหม นี่ฟักข้าวจริงด้วยค่ะ จะมีความรู้ให้ดู นี่ค่ะ คนไตนะคะ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับคนพื้น ท้องถิ่นเนาะ ค่ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมง เอาเขาไปทำอะไรบ้านเขา นี่ค่ะ ข้างในมีอะไรบ้างเรามาดูนะคะ
หม้อดินอ่ะ
นี่บ้านมงนะคะ
อ่ะนอนนอนนี่เนี่ย
ไปค่ะมีต้นหม่อน
อุ้ยเล้าไก่ไม่สมจริงเพราะมันต้องมีไก่
มีเล้าไก่
อ๋อเครื่องตำข้าว
คนไตก็จะทำบ้านประมาณนี้นะคะ ถ้ามงก็จะทำบ้านประมาณนั้น
กูขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
คนไตนี่ก็จะอยู่บ้านแบบสองชั้น อันนั้นอ่านว่าปากกาเกกยอ ปากกากยอ ค่ะ พี่มนต์มาเร็ว รั้ว
เหมือนมากเลยของเนี่ย
อ๋อ ถ้ารั้วจะอยู่บ้านลักษณะแบบนี้
เหมือนมากเลย
ปากกากยอนะคะ จะอยู่แบบนี้
เขาทำฟักทองเหมือนมากเลย
โอ้ นี่ ฟักทอง น้ำเต้านะคะ
อุ้ยแม่
นี่ซุ้มยาดองค่ะ
เบ็ดตกปลา
โอ้ ทุ่งนาไง ทำนา
มาแล้วเลิกทำไปละ
ไปเร็วค่ะ ต่อไป